เรียนคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ ดิฉันอาจารย์ดอกเตอร์กุลวรรณ โสรัตน์ จะมานำเสนอรายงานความก้าวหน้าครั้งที่ สอง ในโครงการวิจัยย่อยเรื่อง การพัฒนารูปแบบการยืดอายุเครื่องใช้ไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์เพื่อเศรษฐกิจหมุนเวียน หลักการและที่มา ปัจจุบันโลกของเรามีขยะอิเล็กทรอนิกส์เพิ่มมากขึ้นทุกวัน ซึ่งผ่านมานั้นการศึกษามักเน้นไปที่การจัดการซากผลิตภัณฑ์เป็นหลัก ดังนั้นนานาชาติจึงได้มีให้ความสำคัญกับระบบเศรษฐกิจหมุนเวียน ซึ่งจะเป็นการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า เมื่อพิจารณาต่อการจัดการขยะอิเล็กทรอนิกส์แล้ว พบว่าเราสามารถสร้างคุณค่าก่อนที่ผลิตภัณฑ์เหล่านั้นจะกลายเป็นซากได้ผ่านหลายกระบวนการ เช่น การซ่อมแซม การใช้ซ้ำ การปรับปรุงผลิตภัณฑ์ ทำให้เกิดการยืดอายุและลดปริมาณขยะอิเล็กทรอนิกส์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตอีกด้วย ดังนั้น กรอบงานวิจัยของเราจึงคำนึงถึงกระบวนการการยืดอายุของผลิตภัณฑ์เครื่องใช้ไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ก่อนที่จะเป็นซาก โดยอาศัยผังการไหล โดยบูรณาการร่วมกับโครงการวิจัยย่อยอื่น ๆ ภายในแผนการวิจัย รวมไปถึงการศึกษาแนวทาง มาตรการหรือกลไกที่เหมาะสมอย่างเป็นระบบสำหรับการส่งเสริมการยืดอายุผลิตภัณฑ์เครื่องใช้ไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ก่อนที่จะเป็นซาก และส่งเสริมองค์ความรู้ ความเข้าใจ แรงจูงใจ ส่งเสริมการยืดอายุ และสนับสนุนเศรษฐกิจหมุนเวียนอย่างครบวงจร ผ่านกิจกรรมย่อยภายในโครงการ สาม กิจกรรมได้แก่ หนึ่ง การศึกษารูปแบบจำลองการจัดการซากผลิตภัณฑ์ในพื้นที่ตำบลบ้านกอก อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานี สอง การส่งเสริมรูปแบบการยืดอายุเครื่องใช้ไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์โดยระบบสารสนเทศ และ สาม การส่งเสริมการยืดอายุและการจัดการเครื่องใช้ไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ตามหลักการ สาม อาร์ แบบมีส่วนร่วม ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับจากโครงการได้แก่ แบบและกลไกของระบบโซ่อุปทานเครื่องใช้ไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ก่อนเกิดเป็นซาก และมีระบบฐานข้อมูล ผลิตภัณฑ์ก่อนที่จะเป็นซากและซากอะไหล่ ทั้งฝั่งผู้ให้บริการและผู้ใช้งาน ด้านเอกชนนั้น สารสนเทศในการบริหารจัดการ และมีการรวมกลุ่มของผู้ประกอบการซ่อมแซม จำหน่ายเครื่องใช้ไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์มือสองที่ขึ้นทะเบียน ส่วนประชาชนจะได้รับความรู้ความเข้าใจในการจัดการทรัพยากรอย่างคุ้มค่า เพื่อลดปัญหาขยะอิเล็กทรอนิกส์ในอนาคต กิจกรรมที่ หนึ่ง การศึกษารูปแบบการจำลองการจัดการซากอิเล็กทรอนิกส์ในพื้นที่ตำบลบ้านกอก อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานี เพื่อศึกษาให้ครบเส้นทางการไหลของวัสดุในพื้นที่ เราจะมีกลุ่มประชากร สาม กลุ่มด้วยกันได้แก่ หนึ่ง ประชากรภาคครัวเรือน สี่ร้อย ราย ประชากรภาคเอกชน คือผู้ประกอบการซ่อมแซมซื้อขายเครื่องใช้มือสอง ร้านค้าและตัวแทนจำหน่ายเครื่องใช้ไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ และกลุ่มที่ สาม คือการรื้อแยกเครื่องใช้ไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ในพื้นที่ตำบลบ้านกอก อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานี เครื่องมือที่ใช้ในการศึกษาได้แก่แบบสำรวจ ภาคครัวเรือน ภาคผู้ประกอบการ และภาคผู้การรื้อแยก หลังจากนั้นเราจะนำข้อมูลมาวิเคราะห์การไหลของวัสดุ และมูลค่าของวัสดุเหล่านั้น ลำดับต่อมา กิจกรรมย่อยที่ สอง การส่งเสริมรูปแบบการยืดอายุการใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ โดยระบบสารสนเทศ จะศึกษาข้อมูลของกลุ่มผู้ประกอบการซ่อมแซมซื้อขายเครื่องใช้ไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์มือสอง ในพื้นที่จำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ ราย การให้บริการ การบริหารธุรกิจ และความต้องการเชิงสารสนเทศ หลังจากนั้นข้อมูลจะถูกออกแบบระบบสารสนเทศ เพื่อส่งเสริมการยืดอายุเครื่องใช้ไฟฟ้า ในรูปแบบของโมบายแอปพลิเคชัน และนำไปทดลองใช้กับกลุ่มช่างซ่อมแซมผู้ที่มีความต้องการ รวมไปถึงประชาสัมพันธ์ให้แก่ประชาชนในกลุ่ม สี่ จังหวัดเป้าหมายอีกด้วย และกิจกรรมย่อยที่ สาม เพื่อส่งเสริมการยืดอายุ และการจัดการเครื่องใช้ไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ ตามหลัก สาม อาร์ แบบมีส่วนร่วม ได้มีการศึกษาเชิงสำรวจต่อประชากรใน สี่ จังหวัด เพื่อทราบกระบวนการ พฤติกรรม แรงจูงใจ เพื่อใช้ในการกำหนดยุทธศาสตร์ ในการดำเนินกิจกรรมส่งเสริมการยืดอายุดังกล่าว ขั้นตอนการดำเนินงานได้แก่ การออกแบบและสร้างเครื่องมือในการวิจัย ทั้งแบบสอบถาม สำรวจ และสัมภาษณ์ข้อมูลเชิงลึก หลังจากนั้นวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อออกแบบระบบสารสนเทศ วิเคราะห์ผลการสอบถามการใช้งาน การประเมินผลการใช้ระบบสารสนเทศต้นแบบ หลังจากนั้นนำมาสร้างฐานข้อมูล และรายงานโดยมีรายละเอียดหลักๆ ได้แก่ ฐานข้อมูลผู้ขึ้นทะเบียน ฐานข้อมูลการยืดอายุ แลกเปลี่ยน หรือใช้ซ้ำ ทั้งนี้ ขั้นตอนต่อไปจะเป็นการอบรมโมบายแอปพลิเคชันให้แก่กลุ่มเป้าหมาย ได้แก่ ช่างซ่อมแซม เพื่อเป็นการทดลองรูปแบบการยืดอายุ เครื่องใช้ไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์เป้าหมาย ซ่อมแซม แลกเปลี่ยน หรือใช้ซ้ำ จากนั้นจะทำการประชาสัมพันธ์ ข้อมูลโมบายแอปพลิเคชัน ให้แก่ผู้ใช้สินค้าและบริการ ซึ่งจะสร้างความรู้ ความเข้าใจ ประชาสัมพันธ์ให้เกิดความเชื่อมั่นต่อผู้บริโภค ในการยืดอายุ การแลกเปลี่ยน หรือการใช้ซ้ำผลิตภัณฑ์เป้าหมายก่อนที่จะเป็นซาก สุดท้ายข้อมูลทั้งหมดที่ถูกเก็บรวบรวม จะถูกนำมาวิเคราะห์การไหลของวัสดุ ตามกระบวนการการยืดอายุ เครื่องใช้ไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์เป้าหมายต่อไป
<laughs>
ผลการดำเนินงานในระยะที่ สอง เราได้ร่างการไหลของวัสดุด้านการยืดอายุก่อนที่จะเป็นซาก ผ่านกระบวนการการซ่อมแซม แลกเปลี่ยน ซื้อขาย และเป็นสินค้ามือสอง ตลอดจนการรื้อแยกที่จะนำเอาอะไหล่หรือชิ้นส่วนต่างๆ นำกลับมาใช้ใหม่ โดยร่างดังกล่าวประกอบด้วยผลิตภัณฑ์ตามร่างพรบการจัดการซาก ได้แก่ โทรทัศน์ ตู้เย็น เครื่องปรับอากาศ คอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะและโน้ตบุ๊ก รวมไปถึงโทรศัพท์เคลื่อนที่ ดังแสดงในแผนผังดังนี้ ขณะนี้ทางคณะวิจัยได้เก็บตัวอย่างภาคครัวเรือนเรียบร้อยแล้ว และได้เก็บข้อมูลตามกลุ่มอาชีพต่างๆ เพื่อให้ได้ข้อมูลที่กระจายตามความเหมาะสม จากการศึกษาพบว่าอัตราการยืดอายุด้วยการซ่อมแซมอยู่ในระหว่างร้อยละ หนึ่งจุดห้า ถึง สิบเอ็ดจุดสอง โดยมีการซ่อมแซมสูงสุดคือโน้ตบุ๊ก ทั้งนี้แหล่งซ่อมแซมที่สำคัญในระยะ ห้า ปีที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันคือร้านซ่อมแซม
โดยส่วนใหญ่จะรับซ่อมแซมผลิตภัณฑ์ที่ไม่ได้อยู่ในระบบประกันของบริษัทผู้จำหน่าย เมื่อพิจารณาการจัดการด้านการยืดอายุในรูปแบบอื่น ๆ เช่น การให้ การบริจาค หรือการขายเป็นสินค้ามือสอง พฤติกรรมที่ผ่านมามีอยู่ประมาณร้อยละ สามสิบห้าจุดเจ็ด โดยในอนาคตผู้ใช้ต้องการที่จะมีการใช้ซ้ำมีแนวโน้มสูงขึ้นร้อยละ สี่สิบเก้าจุดสอง แต่เมื่อพิจารณาการเก็บหรือสต็อกนั้นสูงถึงร้อยละ หกสิบเอ็ดจุดหนึ่ง ซึ่งอาจจะทำให้ขาดโอกาสในการยืดอายุ เนื่องจากการเก็บไว้นานนั้นจะทำให้ผลิตภัณฑ์มีอายุมากขึ้น และอาจจะนำไปใช้ต่อหรือใช้ซ้ำได้ยากมากขึ้นนั่นเอง ทั้งนี้ข้อมูลฝั่งครัวเรือนได้ถูกบันทึกลงในระบบสารสนเทศที่ออกแบบไว้ ดังภาพที่แสดง รวมไปถึงข้อมูลของผู้ประกอบการ ช่างซ่อมแซม ผู้ค้าเครื่องใช้ไฟฟ้ามือสองอีกด้วย ข้อมูลที่สำรวจลักษณะของกิจการ มีทั้งรับซ่อมแซมซื้อขายเครื่องใช้ไฟฟ้ามือสอง และอะไหล่ ซึ่งสินค้าที่พบมากที่สุดก็คือโทรศัพท์มือถือและโทรทัศน์นั่นเอง แหล่งที่มาของสินค้าและอะไหล่มือสอง ส่วนใหญ่มาจากร้านซ่อมแซมอุปกรณ์ ร้านขายของเก่า และของที่ลูกค้านำมาซ่อม โดยปัจจุบันมีการจัดการของเสียชิ้นส่วนอะไหล่โดย การขายต่อ การเก็บรวบรวมในร้าน และการคัดแยกและทิ้งไปกับขยะของเทศบาล ปริมาณการซ่อมแซมเครื่องใช้ไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ สูงสุดคือ โทรศัพท์มือถือ และตู้เย็น รองลงมาคือคอมพิวเตอร์ โดยราคาซ่อมเฉลี่ยสูงสุดคือ ตู้เย็น คอมพิวเตอร์ และโทรศัพท์มือถือ โดยปริมาณการซื้อขายเครื่องใช้ไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์มือสอง ปริมาณซื้อขายสูงสุดคือ คอมพิวเตอร์ส่วนตัวและโน้ตบุ๊ก โดยมีราคาซื้อขายเฉลี่ยอยู่ที่ สี่พัน ถึง ห้าพัน บาท จะเห็นได้ว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าที่นำมาซ่อมแซมและขายเป็นสินค้ามือสองนั้น มีมูลค่าและคุ้มค่ากว่าการนำไปรื้อซากหรือนำไปรีไซเคิล ซึ่งปัจจุบันนั้นการรับซื้อซากนั้นคิดเป็นกิโลกรัม จากข้อมูลทั้งผู้ให้บริการซ่อมแซมและภาคประชาชน ได้นำมาสู่การออกแบบระบบสารสนเทศเพื่อใช้ในการเก็บข้อมูลการยืดอายุผลิตภัณฑ์ก่อนที่จะเป็นซาก ดังแผนภาพต่อไปนี้ สารสนเทศการยืดอายุผลิตภัณฑ์ก่อนเป็นซาก ได้จัดทำขึ้น และสามารถเข้าถึงได้โดย ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม ไอ เอส วี ดอท คอม ข้อมูลในระบบฐานข้อมูลดังกล่าวประกอบด้วย ฐานข้อมูลของผู้ที่มีหน้าที่บันทึกข้อมูลพื้นฐานทั้งหมดและดูแลระบบข้อมูลกลาง ข้อมูลผู้ใช้งานแอปพลิเคชันทั้งในส่วนของประชาชนและส่วนของร้านค้าผู้ให้บริการ โดยโมบายแอปพลิเคชันนั้นได้ถูกออกแบบมาในสองรูปแบบคือ ส่วนของผู้ประกอบการ คือแอปพลิเคชัน วี อาร์ และส่วนของประชาชน ได้แก่แอปพลิเคชัน วี ยู สำหรับแอปพลิเคชันของผู้ประกอบการนั้นอยู่ในระหว่างการทดสอบระบบ และจัดทำคู่มือการอบรมเพื่อนำไปอบรมให้แก่ช่างซ่อมแซมผู้ต้องการใช้บริการ สำหรับแอปพลิเคชัน วี ยู สำหรับประชาชนนั้น ได้ดำเนินการประชาสัมพันธ์เบื้องต้น และมีผู้ลงทะเบียนในปัจจุบันประมาณ สองร้อยห้าสิบ ราย และทางโครงการได้ดำเนินการประชาสัมพันธ์แอปพลิเคชันอย่างต่อเนื่อง ร่วมกับโครงการการส่งเสริมการยืดอายุเครื่องใช้ไฟฟ้าอีกด้วย ทั้งนี้เนื่องด้วยสถานการณ์โควิด สิบเก้า ทางผู้วิจัยจึงต้องเตรียมรูปแบบการส่งเสริมและการประชาสัมพันธ์ในรูปแบบออนไลน์ โดยผ่านช่องทางต่างๆ เช่น เฟซบุ๊ก และ ยูทูบ โครงการได้จัดทำกิจกรรมต่างๆ เพื่อส่งเสริมการยืดอายุเครื่องใช้ไฟฟ้าและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ก่อนเป็นซาก ตามหลักการ สาม อาร์ เพื่อเศรษฐกิจหมุนเวียน ออกมาเป็นสี่โครงการต่างๆ คือ หนึ่ง การประชุมเชิงปฏิบัติการแบบมีส่วนร่วม เพื่อศึกษาหาแนวทางและมาตรการในการจัดการการยืดอายุเครื่องใช้ไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ และการจัดการซากผลิตภัณฑ์ โดยมีเป้าหมายคือ หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และผู้มีส่วนได้ส่วนเสียในพื้นที่ โครงการที่สอง คือ โครงการส่งเสริมการยืดอายุและการจัดการเครื่องใช้ไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ตามหลักการ สาม อาร์ เพื่อเศรษฐกิจหมุนเวียนแบบมีส่วนร่วม เป้าหมายคือประชาชนทั่วไป และหน่วยงานท้องถิ่น โดยจะประชาสัมพันธ์ ประชาชนทั่วไปใน สี่ จังหวัด ได้แก่อุบลราชธานี ศรีสะเกษ ยโสธร และอำนาจเจริญ เพื่อทดลองให้ใช้แอปพลิเคชัน วี ยู และ วี อาร์ รวมไปถึงส่งเสริมให้หน่วยงานส่วนท้องถิ่น เพื่อเป็นผู้นำในการถ่ายทอดองค์ความรู้ ภายใต้โครงการวิจัยพัฒนาการรูปแบบการยืดอายุเครื่องใช้ไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ เพื่อเศรษฐกิจหมุนเวียน ผ่านทางช่องทางต่างๆ การที่สาม เป็นโครงการที่เน้นกลุ่มเป้าหมายไปที่เด็กและเยาวชน เพื่อปลุกจิตสำนึกและให้ความรู้เบื้องต้น เกี่ยวกับการจัดการเครื่องใช้ไฟฟ้าและเศรษฐกิจหมุนเวียน โดยแบ่งออกเป็นสามระดับคือ ระดับประถมศึกษา ประกวดการวาดภาพ ภายใต้หัวข้อมาจัดการขยะอิเล็กทรอนิกส์ด้วยหลักการ สาม อาร์ กันเถอะ สำหรับระดับมัธยมศึกษา ประกวดสื่อสร้างสรรค์ เป็นคลิปวิดีโอผ่านแอปพลิเคชัน TikTok ภายใต้หัวข้อมาจัดการขยะอิเล็กทรอนิกส์ด้วยหลัก สาม อาร์ เพื่อเศรษฐกิจหมุนเวียนกันเถอะ และในระดับอาชีวศึกษาและอุดมศึกษา ประกวดสร้างคลิปส่งเสริมการจัดการขยะอิเล็กทรอนิกส์เพื่อเศรษฐกิจหมุนเวียน ด้วยแอปพลิเคชัน วี ยู และ วี อาร์ และสุดท้ายโครงการที่สี่ คือการส่งเสริมความรู้ความเข้าใจในการยืดอายุและการจัดการเครื่องใช้ไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ตามหลักการ สาม อาร์ ด้วยเศรษฐกิจหมุนเวียน ซึ่งจะจัดทำเป็นสื่อออนไลน์ให้กับประชาชนทั่วไป ได้รับความรู้ผ่านทางสื่อต่างๆ โดยจะเป็นข้อมูลส่วนหนึ่งจากงานวิจัย และข้อมูลความรู้ที่เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจหมุนเวียน ภายใต้หลักการ สาม อาร์ ทำการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ ผ่านทางช่องทางต่างๆ และเป็นส่วนหนึ่งในการให้ความรู้ร่วมกับโครงการอื่นๆอีกด้วย ก้าวหน้าของโครงการ กิจกรรมที่หนึ่ง อยู่ในขั้นตอนการวางแผนลงพื้นที่ ดำเนินรูปแบบจำลองให้สอดคล้องกับสถานการณ์โควิด สิบเก้า กิจกรรมที่สอง ทดสอบระบบสารสนเทศ อบรมแอปพลิเคชันสำหรับช่าง และประชาสัมพันธ์แอปพลิเคชันสู่อปท.ผ่านเครือข่าย และกิจกรรมที่สาม ถึงขั้นตอนการกำหนดกิจกรรมต่อกลุ่มเป้าหมายทั้งสามกลุ่ม และดำเนินการประชาสัมพันธ์ต่อกลุ่มเป้าหมายดังกล่าว ปัญหาและอุปสรรคที่พบในการดำเนินการวิจัย ปัจจุบันมีสถานการณ์โควิด สิบเก้า ระลอกที่สาม ซึ่งทำให้เกิดอุปสรรคปัญหาในการลงพื้นที่ เนื่องจากไม่สามารถเดินทางไปจังหวัดใกล้เคียงได้ ต้องมีการกักตัว และหลายพื้นที่มีการจำกัดอย่างเข้มงวด ดังนั้นแผนการดำเนินงานรองรับโควิด สิบเก้า จึงมีการปรับเปลี่ยนวิธีการอบรม ช่าง การประชุม ตามมาตรการป้องกันโรคที่ราชการกำหนดไว้อย่างเคร่งครัด โดยเริ่มดำเนินงานในจังหวัดอุบลราชธานีก่อน และติดตามสถานการณ์การเฝ้าระวัง เช่น การเดินทางข้ามจังหวัด จึงกำหนดการลงพื้นที่อบรมในพื้นที่จังหวัดใกล้เคียง สอง ปรับวิธีการดำเนินการการส่งเสริมการประชาสัมพันธ์ และอบรมประชาชนทั่วไป จากรูปแบบการประชุมขนาดใหญ่ ปรับให้มีขนาดเล็กลง และเน้นไปยังกลุ่มตัวแทน แกนนำ เครือข่าย หน่วยงานราชการ ปรับรูปแบบการอบรมและการประชุม ให้อยู่ในรูปสื่อประชาสัมพันธ์การให้ความรู้ และเผยแพร่ผ่านทางช่องทางต่างๆ เช่น สื่อสิ่งพิมพ์ สื่อออนไลน์ และช่องทางโซเชียลเน็ตเวิร์ก โดยขอความร่วมมือและการสนับสนุนในการประชาสัมพันธ์ผ่านแกนนำและเครือข่ายข้างต้น สาม ขอเสนอขยายระยะเวลาโครงการ เพื่อให้คณะวิจัยได้ดำเนินการศึกษาวิจัยให้บรรลุเป้าหมายตามวัตถุประสงค์ของโครงการ